คลิปนี้เราจะมาเล่น Toilet Tower Defense ใน part ที่ 8 นะ
และก็ไม่ได้จะเล่นแบบธรรมดา แต่พวกเราจะมาสุ่มวงล้อเสี่ยงดวงกันด้วย
พวกเราจะได้ตัวไหนไปสู้กับเหล่า Skibidi Toilet ไปรับชมกันได้เลย
พวกแนวเก็บ
เลียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเรามาอยู่กันใน map Toilet Tower Defense ใน part ที่ 8 นะ
เย้
วันนี้นะทุกคนครับเรามีอะไรสนุกสนุกมาเล่นกันนะ เราจะทำการหมุนวงล้อนะครับ แล้วก็สุ่มตัวไปสู้กับ Skibidi Toilet นะเว้ย
โอ้
เออ โคตรเสียงเลยนะเนี่ย
ไอ้
นั่นแหละทุกคนครับมาดูซิว่าเราจะได้ตัวดีหรือไม่ดีในการลงสู้ Skibidi Toilet นะครับ
อย่างน้อยต้องได้ Secret Agent
โดยกติกาคือเราจะสุ่มคนละ2ตัวนะครับ และใครได้2ตัวไหนก็เอา2ตัวนั้นไปสู้นะครับผม
แสดงว่าเราวางได้ทั้งหมด6ตัวสินะเนี่ยสำหรับพวกเรานะ
และหลังจากนั้นเราก็จะทำการสุ่มด่านด้วยนะครับว่าเราจะเอาตัวที่เราสุ่มได้เนี่ยไปลงในด่านไหนเว้ย
โอ้ ถ้าอย่างนี้ถ้าได้ไดแมนนี่เราจะรอดไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้ต้องรอดูตัวที่เราได้ด้วยไงเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าทุกคนครับว่าเราจะสุ่มได้ตัวอะไรกันบ้างนะคะไปดูกันเลย
ไปเล
ไปกันเลย
ย
ตอนนี้ทุกคนครับเราอยู่ในหน้าสุ่มตรงนี้เลยนะโดยที่รอบแรกใครจะเป็นคนสุ่มดีพวกนาย
ฉันขอฉันก่อนเว้ย
โอเค
ก็คือนายสุ่ม2ตัวทีเดียวไปเลยนะ
โอเค
นายมีเทคนิคอะไรไหมก่อนจะสุ่มเนี่ยฮะ
เทคนิคของฉันก็คือให้พวกนายอวยพรยังไงเล่า
ขอให้ได้ตัวกากแล้วกันนะอวยพรเลย
เอาให้ได้ตัวกากๆแล้วกันเอา
โอ้ยพรเดียวกันสองคนเลย
สาธุสาธุ
โอ้ยลืมไปเอเลี่ยนถ้าฉลามได้กากคือก็ทำให้เราแพ้ได้เหมือนกันนะเว้ยไม่เอาไม่เอาตัวดีตัวดี
TV Woman ละกันขอให้ได้
อันนี้คือดีสุดแล้วใช่ไหมใน TV Woman เนี่ย
<laughs> เอ้ยดีสุดแล้วช่วยทีมได้
มาทุกคนคะมาสุ่มให้ฉลามตัวแรกเลยดีกว่าดูซิฉลามจะได้ตัวอะไร
ขอตัวดีๆละกัน
โอ้มาทางแถบสีแดงโอ้
อาเจ็บอ่ะ โอ
ย
้
ตัวนี้ฉันไม่มีโว้ย
อ้าวมาทุกคนสุ่มใหม่รอบหนึ่งโอ้โหเสียดายมากเลยได้ตัวเทพแต่ดันไม่มี
เสียใจอ่ะ
มาลองดูตัวนี้อ๋อตัวใหม่
โอ้
โอ้ยตัวนี้ฉันมี
ตัวนี้คือมีใน part ที่แล้วนะทุกคนคะฉลามได้ตัวนี้ไปตัวแรกเลยฉลามใส่ไว้เลย
เยี่ยมมากเลย
โอ้ยแถมเป็นตัวดีด้วยนะเนี่ย
และมาดูตัวที่2ของฉลามนะทุกคนครับดูซิฉลามจะได้ตัวอะไรกดเลยมา
ขอตัวเทพๆเลยเจ็ตแพ็กอะไรแบบเนี้ย
อีกสักตัวหนึ่ง
<laughs> ทำไมไหลมาทางนี้
เฮ้ย
ได้คนขับรถตัวนี้ฉันมีนะ
โอเค
โหได้ตัวเก่งมาก
เก่งกับธรรมชาติในสีเขียว
ต่อไปตาใครดีเอเลี่ยนตาไหนเลยไหม
เอาของฉันก่อนก็ได้
มาทุกคนครับมาดูซิมาตัวแรกของเอเลี่ยนนายจะเอาตัวไหน
Secret Agent แน่นอน
มาลองดู
โอ้โห
ว่าจะได้ Secret Agent หรือเปล่ามาลองดูกันเลยทุกคนครับ
ขอให้ได้ขอให้โดน
เอ้ยไหลมาทางสีฟ้าว่ะ
อา
อ๋อ
ยาดอ
อันนี้มันตัวลำโพงนะเอเลี่ยนนายมีตัวนี้ไหม
ฉันมีนะ
โอเคนายใส่ตัวนี้ไปเลยตัวแรกของนาย
เปิดประเดิมด้วยตัวกากเลยแฮะ
แย่มากเลย
ว้ายตัวนี้มันดีอยู่นะฉันเคยเล่นเนี่ยนะการโจมตีมันก็ดีอยู่
จริงเหรอ
ว้ายมันแค่สีฟ้าเองแสดงว่ามันกากเจ้าก็
นายอย่ามองคนที่สีสิวะ มาทุกคนตัวที่สองเอเลี่ยนมาดูเลยตัวไหนมา
สีแคน
อ้อยเลยไปแล้ว
โอ้ไม่
อ้าว
โอ้
ไป
โอ้ตัวอะไรเนี่ย
ตัวเงิน
เฮ้ย
ของเอเลี่ยนของชนะนี่คือสุ่มไปแล้วนะก็ถือว่าได้ตัวในระดับกลางๆนะคะไม่ได้เก่งมาก
ของนายคือความหวังเลยเว้ยเจ้าก็
โอเค
ขอให้ได้ระดับ mythic
มาลาดูทุกคนครับคือผมมีทุกตัวในนี้เลยนะยกเว้นตัว agent นะคะมาลองสุ่มเลยดูซิได้ตัวอะไรมา
ไม่ใช่ว่านายได้ agent นะเว้ย
อ๋อโอ้ยใหญ่ไหนแค่นี้
โอ้ยอย่าบอก เฮ้ยนะ
ไอ้สีขาว
ตัวเริ่มเกม
โอ้โห น้องตัวนี้นะคนราคา80นะคะผมได้มาแล้วตัวนี้
ยิ่งสมยิ่งดวงแย่
ไม่ได้ตัวดีๆเลย
โอเคมาดูตัว2ความคาดหวังอยู่ที่ตัว2นะทุกคนมาดูกันเลยมา
เจ็ตแพดก็ได้
เจ็ดแพงหน่อยเธอหรือนินจาก็ได้
โอ้โหมาสีฟ้าอีกแล้ว
ไหน
เดียวกับเอเลี่ยนเลย
โอ้โหไอเรื่องเรามาเปิดเพลงฟังกันเถอะ
ฉันว่าน่าจะตื่นหน้าดู
เรามาดูกันเถอะว่าด่านเราจะได้ด่านอะไรขอด่านแบบ easy พอได้ไหม
ถ้าไปสูงกว่านั้นฉันกลัวไม่ผ่านมากเลย
เฮ้ยเอาจริงๆนะฉันว่าด่าน hard เนี่ยยังรู้สึกว่าจะแพ้เลยอ่ะ
ใช่
ทุกคนคะมาเราจะทำเทคนิคอะไรกันดีมีแบบว่าสายมูไหม
เราไปยืนหน้าด่าน easy ไงเจ้ากบ
ว่าเอางี้เลยเหรอ
อ๋อไปยืนหน้าด่าน easy แล้วค่อยสุ่มใช่ไหม
ใช่แล้วเว้ย
มาพวกนายมาเรายืนหน้า easy ตรงนี้เป็นเทคนิคนะทุกคนเพื่อให้ได้ด่าน easy นะคะแม่
ขอให้เราได้เล่นด่าน easy ทีเถอะสาธุสาธุ
ขอเถอะนะเว้ย
หลังจากเรายืนหน้า easy แล้วทุกคนคะมาสุ่มกันเลยมา1 2 3ดูซิได้ด่านอะไร
Easy
Easy easy easy
easy
easy
easy โอ
easy โอ้โห
้
ได้ด่าน hard
โอ้ไม่นะ
ได้ระดับ hard มาทุกคนแคบก็ถือว่าดีอยู่ที่ไม่ใช่ nightmare กับ insane น่ะ
ใช่
โอ้ยถ้าได้สองด่านนั้นแล้วก็แพ้ชัวร์ๆเลยนะเนี่ย
แค่เปิดเกมมาก็แพ้แล้ว
ฉะนั้นทุกคนครับไปสุ่มมาแล้วเรามาเล่นกันเลยดีกว่าพวกนายระดับ hard โดยที่มีแค่คนละ2ตัวมาเริ่มเลยมา
ขอให้ผ่านเถอะ
เฮ้ยฉันขอชนะนะ
แม่ทุกคนผมรู้ว่าตัวนี้ทำอะไรได้ผมลงก่อนเลยเป็นตัวลำโพงนะคะมาลงตรงนี้ก็ได้นี่ลงกับเอเลี่ยนนะครับ
เฮ้ยพวกนาย
skip เลย
เดี๋ยวฉันรอเก็บ300ลงตัวกล้องนะเว้ย
อะไรอ่ะ
ตัวกล้องโหดใน part ที่แล้วนะทุกคนนี่ฉลามก็รอลงได้เลยเดี๋ยวตอนแรกๆฉันรับมือกับเอเลี่ยนเอง
ไอ้ฝากด้วย
ว้ายยังกากเลยอ่ะแค่นี้เหมือนจะไม่ผ่านเลยอ่ะ
หลุดแล้วอ่ะ
หลุดไปนู่นแล้วอ่ะ
เอาเฮ้ย
ฉลามได้เรียกเก็บตังค์เร็วเข้า
เฮ้ยฉันจะเก็บตังค์ยังไงล่ะเนี่ยเอ้ยได้แล้วเว้ย
ไม่นี่ทุกคนลงตัวนี้
วันนั้นมาวางข้างหลังดิ
ว่าจ้า กล้องมาแล้ว
ไม่วางข้างหลังเรา
ว้ วไอตัวหลังปล่อยไปเลยให้โจมตีฐานไปเลยน่าจะไม่พังหรอกฐานเราเลือดเยอะอยู่
ฉันจะไม่ยอมไปเสียเลือดแน่นอน
แหว
โอ้โห
ว่าแต่ไม่ทัน
เหมือนจะหลุดตัวหนึ่งนะเนี่ย
สองตัว
หลุดไปเยอะดีนะทุกคนแคมนี่เรามาดูด้านหน้าโอ้พอได้ตัวนี้มารู้สึกว่าดีขึ้นเยอะ
ฉันว่าช่วยได้เยอะเลย
ตอนเนี้ยฉันเก่งที่สุดพวกนายต้องปฏิบัติฉันนะเว้ยไปหาข้าวมาซะ
ว้าย
ฉันก็ลงน้องสาวตัวนี้มาแล้วทุกคน80 บาทเท่านั้นราคาถูกดีนะคะเป็นตัวอ่อนมากๆเลยอัปเกรดด้วยไงตรงนี้
ลงปุ๊บอัปเกรดได้เลยโคตรถูกนะเนี่ย
โอ้จะว่าไปน้องสาวนี่ผมไม่เคยเล่นเลยนะนี่สวยมากแหมว
นายเอาอะไรมองว่าสวยอ่ะ
นี่สวยอะเนี่ย
คือมองเฉพาะตัวสวยแต่หน้าไม่ต้องไปมองดูดิโหดจริงนะทุกคนตัวฉลามโหดจริงโหดจางกะละมังเลยนี่โอ้โหลงมาสองตัวเลยเหรอ
เฮ้ยฉันว่านะ
โอ้ช่วยกันดีสุดๆ
หวังว่าเราจะชนะนะกับตัวระดับกลางประมาณนี้
ขอให้รอทีเถอะ
มีฉันอยู่พวกนายไม่ต้องกังวล
เรายังไม่ต้อง auto skip มากนะเว้ยเพราะตัวเรามันอ่อนนะ
ถ้าเรา auto นี่มีหวังหลุดเยอะแน่ๆเลย
โอ้ยว่าแต่ลำโพงพวกนายมันเจ๋งไหมอะ
มันก็โจมตีได้ดีอยู่นะไม่ได้อ่อนมากนะถือว่าแบบว่าเริ่มต้นเกมได้ดีแต่หลังๆนี่ไม่รู้จะไหวไหม
ฉันว่าไม่ไหวหรอกเจ้ากบอ่ะพลัง damage มันน้อยมากเลย
แต่ก็ต้องรอดูนะทุกคนอย่าดูถูกลำโพงนะอย่างน้อยก็เปิดเพลงฟังได้
มีประโยชน์จังเลย
ลองคิดดูดิถ้าโลกนี้ไม่มีลำโพงจะเป็นยังไงคนจะแบบเศร้าแค่ไหนอ่ะ
เหงาน่าดู
ไม่มีลำโพงไม่ได้แปลว่าหูหนวกซะหน่อย
แต่ชีวิตขาดสีสัน
ถือว่ายังโชคดีตรงที่ฉลามยังสุ่มด้วยตัวนี้นะตัวใหม่เนี่ย
ถือว่าแบกได้มากเลยเนี่ย
ชมฉันอีกเซ่
นี่ทุกคนคะมาใส่ด้านหน้านี้เยอะๆเลยแบบสแปมรัวๆเลยนะครับตรงนี้เพราะว่าโจมตีอ่อนคือต้องอยู่ด้วยกันเยอะๆจะได้โจมตีแรงขึ้นนะครับ
โอ้ลำโพงฉันตันแล้ว
โอ้ยตาเลียจังเลย
damage แค่80เองอะเนี่ย
นี่ขนาดตันนั้น <laughs> damage 80ฉลามอีกตัวหนึ่งของนายเป็นตัวอะไรอ่ะที่นายสุ่มได้ลืม
เป็นคนขับรถนะ
นายไม่ต้องเอาลงแล้วตัวนั้นน่ะ
<laughs> แต่เก็บไว้ในนั้นแหละ
เก็บไว้เฉยๆเลยโอ้ยแต่ว่าน้องสาวนี่คือ damage แรงอยู่นะ200เลยเนี่ยสูงสุดนี่
ว้าว
โอ้โห แรงจังเลยอะ
สถานการณ์ตอนนี้คือเป็นไม่ได้ดีอยู่นะทุกคนครับดูสิเฮ้ย
ฉลามแบกหลังหักเลยตอนเนี้ย
พวกนายก็อย่ามาเป็นภาระให้ฉันมากนะเว้ย
ตัวมีอยู่แค่นี้
ถ้าทุกคนนะครับอยากให้ทำ challenge แบบนี้อีกนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับเดี๋ยวจะกลับมาสุ่มอีกนะถ้าลงได้เมด้วยตัวแบบนี้คือโหยน่าจะประมาณ10 วินาทีน่าจะเพเลยนะครับ
เฮ้ยจะมาแพ้ตั้งแต่
<laughs>
turn แรกเลยมั้งเนี่ย
ทุกคนดูนี่สิเสื้อสวยไหม
เท่หรือเปล่าเท่หรือเปล่า
นี่พรีเซนเตอร์ของเสื้อนี้เลยนะครับคนนี้หัวโตโตนี่
หน้าตาก็ดีสุดแล้วในแก๊งนี้
โอ้โห
อย่าลืมไปสั่งซื้อด้วยนะคะไม่เล่นหันหลังดูซิมีโลโก้ด้วยนะ
นี่แน่เป็นไงเท่หรือเปล่า
ว้าวหัวขู่ขาแม่
แต่ถ้าพวกนายอยากเห็นโลโก้ของเสื้อฉันเนี่ยต้องมุดเข้ามาดูในตัวฉันนะเว้ย
แม่ เราลองมุดดูดิ
นายขอส่องหน่อยมีเปล่า
โอ้ยเหมือนเห็นแวบๆอยู่
ไม่ใช่ก็เหมือนเห็นแวบๆอะ
แต่ไขมันนี่เต็มเลยอ่ะลำโพงนี่คือเต็มเลยนะคนพร้อมเป็นดีเจนะครับ
จะเปิดเพลงเลย
แต่ฉันว่ามันดูไหวอยู่นะเอาจริง
ไหนก็หายพวบอยู่นะดูดิ
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะตัวฉลามนั่นแหละไม่อยากพูดเยอะว่ะเดี๋ยวจะหาว่าอวยแหว่
โอ้ยไม่ต้องพูดหรอกเพราะว่าเขารู้อยู่แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวรอบหน้าจะเพิ่มความยากมากยิ่งขึ้นคือสุ่มได้แค่คนละตัวอะไรแบบเนี้ย
ฉันว่าไม่รอดอ่ะ
ใครได้ตัวเงินมาทีนี่คือเก็บเงินอย่างเดียว
<laughs> ไม่มีตัวลง
เฮ้ยเศรษฐีเลยอ่ะ
อันนี้เป็นตัวแบบว่าตัวส้วมใหญ่นะคะโอ้ก็ไปได้อย่างรวดเร็ว
ก็ไม่รอดอยู่ดี
จิ๊บจิ๊บเว้ย
ดูสิทุกคนถ้า auto นี่ไหวไหมนะครับแง
โอ้ย
โอ้ย
ว้ายก็ยังพอได้อยู่นะเนี่ย
ว้าว
ขายตัวหลังๆไปเลยทุกคนไม่น่าต้องได้ใช้หรอกตัวหลังๆนี่การโจมตีนะทุกคนเลือดไหลรัวๆเลยจะ Skibidi Toilet โอ้ไหวอยู่เนี่ยไอ้บอสเลือด90,000มา
ไอ้บอลมาแล้ว
โอ้ยรถนี้ไปเร็วจังเลย
โอ้จะรถก็มา
เฮ้ยจะฆ่ารถทันไหมเนี่ย
มาทุกคนดูดิรถเลือดเยอะอยู่เนี่ยโอ้ยอย่าหลุดเลยนะอย่าหลุดเลยไม่มีตัว agent ด้วย
ไอ้กันไม่ทันนะเนี่ย
เฮ้ยทันอยู่เว้ยทันอยู่
ไม่ไหวอ่ะ
เอ
โอ้้
ตัวเดินฉลามนี่คือวงก็กว้างอยู่นะคะถึงเส้นนี้เลยนะนี่เห็นไหมโอ้ดูบอลเลย100,000ดูดิโอ้นี่100,000เหรอครับเนี่ยผมนึกว่า100
ดูดิ
เฮ้ย
เลือดหายวบอ่ะ
เลือดไหลเป็นน้ำเลยอ่ะ
โอ้ดูดิตอนนี้ผมรวยสุดอะบอกเลยลองมาก็อีเลียนนะครับคนรวยก็คือคนที่ไม่มีตัวเทพลงไงบอกเลย
<laughs> ความตันตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
ฉลามได้รีบอัพตัวในรัวๆแล้วนะเว้ยแล้วลงให้ตันไปเลยนะเว้ย
ขอแบบเร็วๆเลย
โอ้ยเร็วสุดก็ได้แค่นี้แหละฉันไม่มีตังค์นะ
นายจนยังเลยฉันมี17,000แล้วเนี่ยเอเลี่ยนคือเหมือนได้ลงแค่ตัวเดียวเพราะอีกตัวเป็นตัวเงินนะคะ
<laughs>
<laughs> มารอดูซิว่าก่อนจะจบเวฟทุกคนครับพวกเราจะมีเงินเท่าไหร่นะตอนนี้ก็มี19,000แล้ว
ฉันว่านะพวกนายมีเป็นแสนแน่เลยเว้ย
ฉันเนี่ยฉันแน่ๆ
เอเลี่ยนไหนเอาตัวเงินเต็มหรือยังมา
ตันทุกตัวแล้วตอนนี้
โอ้โห
โอ้โห
เศรษฐีหัวโตว่ะทุกคนแหมทุกคนดูภาพนี้สิโอ้โหรถเจ้า
โอ้จะรถมา
ว้ายรถอีกแล้ว
เพราะมันมีรถสองคันหรือเปล่า นั่นไงฉันว่าแล้ว
โอ้โห โอ้ยมันมีสองคันนะเนี่ย
โอ้แย่แล้ว
โอ้แต่ตัวฉลามเนี่ยเดินได้ไกลอยู่โอ้ยเดินได้ถึงเส้นนี้ว่ะอย่าให้เกินเส้นนี้ก็พอ
เฮ้ยทันอยู่ทันอยู่ทัน
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
เอ้ยทันเว้ยทันเว้ย
อยู่ อย่าบอสด้วย
โอ้แต่บอสนี่ดิไหวไหมไหวไหม
ขอร้องละฉลาม
จะไหวไหมเนี่ย
โอ้
ว่าจ้า
โอ้ไม่ทันแน่นอน <laughs> เหลือตัวเดียว
โอ้นายน่าจะต้องลงอย่างนี้สักตัวหนึ่งไง
เดินมาโจมตีแล้ว
ว่าแต่ก็ไปอยู่ดี
โอ้หวังว่าฐานจะไม่พังนะทุกคนครับ
ว่าจ้า โอ้โหตีอย่างน้อยเลย
โอ้ฉันอยากเอาเงินฉันมาอัพให้ตัวนี้แม่งเลยนี่
จนมากเลยฉลามอ่ะ
ว่าจ้า
โอ้ลงมาอีกแล้วอ่ะ
โอ้ ต้องมารอดูทุกคนครับว่าตัวนี้จะทำให้ฐานเราพังหรือเปล่านะคะแต่ฐานเรามีเลือดแค่500เองนะ
น้อยมากอ่ะ
อย่าแพ้นะ
โอ้เหลือ30,000
อย่าแพ้นะบอกเลยขอเธอขอแบบเลือดลดน้อยๆหน่อย
ขับรถชน
บีบก็ได้
อีแน่
โอ้รอดอยู่
ยังรอดอยู่เว้ย
เราได้แต่เก็บเงินไปเรื่อยๆนะเอเลนนะ
รอขายตัวแล้วก็ลงตัวเงินใหม่
อะไรนะนายรอขายตัวแหละ
หมายถึงขายตัวเงิน
โอ้โหดูโหดมาก
โอ้
โอ้
ไล่ไปแล้วอ่ะ
ย
ขอให้รอดเถอะนะ
โอ้รถมาอีกแล้วอ่ะ
ว้ายฉันเกลียดรถเว้ย
แต่รถก็ลดเยอะอยู่นะครับนี่ถือว่าได้อยู่
พังไปแล้วคันหนึ่ง
แต่รถนี่มันทำให้เราไม่ได้โจมตีพวกบอสและบอสมันก็จะหลุดไปได้ไง
โอ้พังหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยบอสโจมตีทุกคน
ว้าว โอ้ไม่ตัวไวมากเลย
เฮ้ยบอสตายแล้วบอสตาย
อย่าให้หลุดนะถ้าหลุดทีแพ้แน่นอนรอบนี้
เล็กตัวหนึ่งโอ
เอ้ยสวยงามโอ้โหดูจี
้ โอ้แต่มาต่อเลย
ทุกคนครับข้าวจีเลยทีเดียวเชียว
ตอนเนี้ยฉันรู้สึกว่าเป็นปากกาที่ไม่มีใครสามารถก้าวข้ามได้เลยเว้ย
นี่โอ้ยไม่
โอ้เคลียร์ยังไวว้าว
อย่างกระจอกเลยอ่ะ
โอ้ยบอกเลยถ้าไม่มีตัวฉลามนี่คือแพ้นะบอกเลย
โอ้ แพ้ง่ายด้วยอ่ะ
ฉันนี่โคตรเก่งฉันนี่ตัวแบกอ่ะฉันคือพระเอกเว้ย
อ๋อลงละเริง โอ้อวยตัวเองก็เป็นโอ้บอมาแล้ว
มาเถอะบอส 2.0 เลือด600,000นะดูดีไหวไหมโอ้โหดูไหลเป็นน้ำ
อ๋อเริ่มหายอ่ะ
บอสรีบกลับบ้านไปเถอะ
โอ
เรียบร้อ้ย
โอ้เราผ่านด้วย
ชนะแล้วเว้
อ๋อหอย
ย
เป็นการเปิดคลิปแรกได้ดีมากทุกคนครับชนะในรอบนี้เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าเกิดว่าชอบแบบนี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อนี้ด้วยนะคะผม
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อิโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
นี่ขนาดมีแค่ตัวดีๆตัวเดียวเนี่ยยังชนะเลย